สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาอยู่กันที่นะครับ บ้านของน้องสานะครับ มาขึ้นบ้านใหม่นี่ บ้านหลังใหม่ครับ เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ
เขาได้บ่เบรกแม่ ถ้าย่างอ้อมเฮือนนำหมู่แน่
พิงเสาแล้วพ่อใหญ่กล้วย
มาแม่
เอาเลย
กินข้าว
เอาบ้าคุณหลานกูเนี่ยละ
ครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ กำลังกินข้าว กำลังกินข้าว
พี่เลยน้องพี่
นี่ครับ บ้านใหม่แล้วครับบัดนี้ นี่นะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้าน พามาเบิ่งหลังครัวแล้วครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งหลังครัว บรรยากาศหลังครัว พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้อง ย่าง กับข้าวนะครับ
กินมาจันมานั่ง มาจันว่าขอบคุณไปก่อน
ข้าวครับ กำลังเดือดเลยครับ บุกๆเลยเนี่ย แกงเขียวหวานครับ จากมาดามสา สาวคนสวยครับ ทำเองครับนี่ แซ่บบ่แซ่บกะว่าแซ่บครับ แซ่บบ่แซ่บกะว่าแซ่บ เพิ่นก็แกงเขียวหวานกำลังเดือดบุกๆเลยครับ พี่น้องเบิ่ง เดือดแล้ว พี่นึ่งข้าวบ่พี่ บรรยากาศหลังครัวแล้วครับ พี่น้องครับ มาพามาเบิ่งหลังครัวครับ ตัวนี้กำลังสิตำแจ่ว ตัวนี้แกง
แซ่บ
นี่แกงมื้อนี้แม่ง
ก็คือสมัครน้ำแกง
นี่ครับ กำลังฟดปุกๆเลย กำลังเดือดเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ แกงไก่ใส่ฟักทอง แกงไก่ใส่บักอึแล้วครับ กำลังเดือด กำลังเดือด
แกง
ตัวนี้แกง
แกง แตงสุกใส่ไก่
แกงแตงสุกใส่ไก่ครับ อาหารบ้านๆเฮานี่ครับ พี่น้องครับ นี่ ต้มต้มต้ม ฮะ แม่ค้ายาคูกำลังกิน
แบบแซ่บ
ข้าวต้ม โอ้ ข้าวปุ้น
อีกก้อยบัวก็มี
ตัวนี้ก้อยครับ ตัวนี้ก้อย
อันนี้ยังไงกัน
ก้อยกับข้าว นี่ตัวนี้พริก พริกตำแจ่วนึ่งปลานะครับ กำลังแซ่บๆ ตัวนี้เป็นขนมจีน ขนมจีนน้ำยา น้ำยาไก่ครับพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศหลังครัวแล้วครับนี่ เดี๋ยวบรรยากาศ เก็บบรรยากาศตอนขึ้นบ้านใหม่อีกรอบนึงนะครับ
กินกันได้
โอ้ย เดี๋ยวก่อนไปแล้วเองดอก
จะมาต้องเกิดลงมาแล้วซื้อ
<laughs> ตัวนี้ป้าพี่เรากำลังขั่ว กำลังขั่วนี่หอม นี่
หอมกระเทียมตำแจ่ว
แจ่ว
หม้อข้าวเจ้าพ่อใส่เลยเด้เฒ่า
บ่ไปพริก
บรรยากาศหลังครัวครับ บรรยากาศหลังครัว ตอนนี้เนาะ ตอนนี้หลานสาวอีกคนหนึ่ง น้องแพร ตอนนี้น้องแพร
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ตอนนี้มีตุ๊กครับ ตอนนี้มีตุ๊ก ตัวนี้ป้าแดง
แม่ครัวน่ะ ถ่ายไว้
ตัวนี้ป้าแดงกำลังห่อข้าว ป้าแดงแล้วกำลังห่อข้าว
เดี๋ยวข้าวบ่มีเวลาเบิ่ง
มันก่อนนี่
ให้เอาก่อน ให้เอาไว้ก่อน
เว้าแล้วกินข้าวปุ้นก่อนแน่บ่
ดูแลกันพี่น้อง
นี่ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ แซ่บบ่ตาย
แซ่บ
นี่แม่ค้ายาคูบอกว่าแซ่บ แม่ค้ายาคูว่า
ยาขนมจีนแซ่บ แต่ว่า
สิทธิ์
ถ่ายแล้วค่ะ น้ำแก้ว
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เออ นี่แหละถ่ายเดี๋ยวเห็น
มีแก้ว
บรรยากาศหลังครัวนะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวตอนขึ้นบ้านใหม่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึง
ไม่ใช่แรงแม่
เออ นี่เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเรา พาพี่น้องเบิ่งบ้านนี่
บ่ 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 บ่เข้าดอก บ่มากล้อง
นี่ครับ บรรยากาศหลังข้างๆ บ้านแล้วครับ หลังครัว นี่ก็